สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
นี่วันนี้อิคคิวซังพามาเปิดคลิปกันตรงไหนเอ่ย
ฮะ
ตรงไหน สวนอะไร
สวนกลางแจ้ง
ถูกต้องครับ ตรงสวนกลางแจ้ง ซึ่งตอนนี้
พ่
ดอกไม้ ของเราบานเต็มที่แล้ว
อครับเรา อันนี้ดอกสแตติส
ถูกต้อง นี่คือดอกสแตติสอิคคิวซังเก่งจังเลยวันนี้อิคคิวซังจำชื่อดอกไม้ได้ด้วย กำลังบานสะพรั่งเลยใช่ไหมอิคคิวซัง
พ่อ
ครับ
เคยเห็นดอกไม้บัวสวรรค์ไหม
อยากเห็นดอกบัวสวรรค์ใช่ไหม ช่วงนี้หลังจากฝนตกแล้วมันบานใช่ไหม ได้อิคคิวซังบอกว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชม มันจะมีตรงที่ไหนนะลานฮอใช่ไหม
มันหอเลยเต็มเลยพ่อ
โอเค เต็มเลยใช่ไหม งั้นแสดงว่าเราจะต้องพาท่านผู้ชมไปชมกันแล้วเนาะ บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงดอกไม้จะสวยหรือไม่ครับ
พ่อ ที่บ้านเรามีอยู่
ที่บ้านเราก็บาน ใช่ ที่บ้านเราก็บาน บานเยอะด้วยใช่ไหม นี่บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม
นี่พ่อ อันนี้ยังมองอยู่
โอ้ใช่สีขาว ยังมีให้เราได้ชมอยู่นะคิวซังเนาะ
ครับ
ที่แน่ๆดูสิเต็มทุ่งเลยดอกสีขาวโอ้มีหลายสีด้วยแต่ว่าหลักๆสีขาวเยอะมากเลยเนาะ
พ่อ
ครับ
เหมือนกระดาษเลย
เหมือนกระดาษเลยใช่ส่วนมากเขาก็จะเอาดอกนี้ไปทำเป็นดอกไม้แห้งกันนะคิวซัง นี่มุมฝั่งนี้จะมีหลายสีหน่อยเนาะดูสิ
พ่อ
ว้าว
สีม่วง สีชมพู
โอ้สีม่วงสีชมพูสีเหลืองก็มีดอกป๊อปปี้ก็ยังมีอยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปชมดอกบัวสวรรค์กันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
ไปกันครับ
ไปครับ พ่อ
ครับผม
ลูกไหนนี่ร่วงไปหมดแล้ว
ดอกมันร่วงไปหมดแล้วใช่ช่วงนี้ผลผลิตบนดอยอ่างขางก็จะมีอะไรที่จะสั่งลูกพีชใช่ไหม
ครับ
เราต้องหาเวลาไป
นี่
โน่นนี่พีช 1,700 อีคิวซังที่สีเหลืองๆอ่ะโอ้นี่ดูอันนี้คือดอกอะไรอีคิวซังนี่ดูสิ
โอ้ โอ
ขาวโพลน้เลยมันคือดอก อะไร
ฮะ
โอ้ยติดไหมติดไหมไม่ติด <laughs> มันคือดอกอะไรนี่ขาวๆเนี่ย เห็นไหมดอกอะไร
ฮะ
ดอกกาแฟอาราบิก้ากำลังบานเลย นี่ลูก
รู้จำชื่อหลอกกาแฟรีค่าละ
อ๋อดูสิท่านผู้ชมช่วงนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ท้องฟ้าเริ่มกลับมาแจ่มใสอากาศเริ่มดีละหมอกควันเริ่มหายไปสำหรับบนดอยอ่างขางนะครับแต่ว่าจุดอื่นก็ยังคงมีอยู่นะถามว่าดี 100% หรือยังยังครับต้องรออีกประมาณเดือนนี้บัวสวรรค์
โอ
หรือ้ว่าบัวดินนั่นเองขึ้นไปชมกันตรงลานฮอดีกว่าเนาะคิวซังเนาะ
มันพอนี่มีเยอะอะ
ใช่มันจะออกประมาณนี้นี่เห็นไหมท่านผู้ชมมันก็จะออกเลื้อยไปตาม
สวยมากเลยอ่ะ
ข้างทางแบบนี้เนาะคิวซังเนาะ
พ่อ
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
อันนี้มันจะออกประมาณนี้นะคิวซังนี่ นี่เห็นไหมทุกคน นี่เป็นสีงี้ชมพูชมพู ออกเยอะมาก เขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นดอกบัวดินนั่นเองนะไปที่ลานฮอกันดีกว่าน้องคิวซังเนาะ
ครับ
โอ้ก่อนไปนี่พาท่านผู้ชมดูมุมนี้ก่อน ดอกเขาเรียกว่าดอกที่ เป็นดอกไม้ที่ไหนๆก็ได้ไหนๆแล้วเนาะมาจอดแล้วท่านผู้ชมได้ดูกันเอาลงคิวซัง
โอ้ย
นี่จะดอกประมาณนี้ นี่บัวดินนั่นเอง เยอะด้วยมุมนี้ดูสิโอ้
อึ๊บพ่อ
หอมไหมคิวซัง
แบบ มันมาดูที่พ่อ
เป็นยังไงครับ
มาลองดมดู
มาลองดมดูหาคิวซังลองดมสิ มันหอมนะท่านผู้ชม
มันหอมมาก
มันหอมมากเลย อยู่ตรงนี้ก็ยังได้กลิ่นอีคิวซัง
ได้กินอยู่นะพ่อ
ใช่ดูสิโอ้ออกดอกต้นเลยต้นแต่ละต้นดอกเต็มต้นเลยที่แน่ๆไฮไลท์ของเราวันนี้เราอยากจะให้ชมก็คือนี่
ดอกบัวสวรรค์
ดอกบัว สวรรค์หรือว่าบัวดินนั่นเองนะคิวซังเนาะ
เนื้อหอมไหม
ไม่มีกลิ่นครับ
ไม่มีกลิ่น
ใช่
มีแต่รอให้ชม
บางต้นก็ดอก บานเยอะไปแล้วเนาะ
ครับ
ดูสินี่ตรงนี้ก็เยอะ ว้าว สุดยอดสุดยอด เนาะกำลังบานเลยเนาะคิวซังเนาะ ใครอยากจะมาชมก็แนะนำว่าให้มาช่วงนี้นะรับรองว่า
พ่อ
ได้ชมดอกไม้สวยๆที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้ได้ด้วยครับ
พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้ปลูกนะอันนี้เขาขึ้นเอง
ถูกต้องอันนี้เขาไม่ได้ปลูกครับเขาขึ้นของเขาเอง แต่บางจุดอย่างลานฮอก็ปลูกอยู่นะแต่ว่าเขาฝังหัวไว้นานละหลายปีละ
โอ้ย พ่อ
ครับ
นี่
มันเหี่ยวโอ้มันแห้งไปแล้ว
แห้งอะ โอ้ย
อ่ะโอเคเราไปที่ลานฮอดีกว่า ชมบรรยากาศมุมสวยๆตรงนั้นดีกว่าเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
งั้นครับ โอเคท่านผู้ชมก่อนที่เราจะขึ้นไปตรงศูนย์ข้อมูลตรงศูนย์ข้อมูลตรงลานฮอเรามาเจอกันนี่จุดนี้บานเยอะมากดูสิ
พ่อ นี่พ่อ อุ้ย
เป็นทุ่งเลย
นี่พ่อ
<laughs> ทุ่งขนาดย่อม ดู
อาลูกใกล้ๆ
ดูใกล้ๆท่านผู้ชมพี่คิดว่าดูใกล้ๆโอ้เวลามันบานเยอะๆมันสวยมากเลยคิวซังเนาะ
ครับ
หัวมันโดนฝังไว้อยู่ใต้ดินแบบนี้พอเวลา ฝนตกมามันก็ ชูช่อแทงดอกขึ้นมาตรงนี้ก็จะออกอย่างนี้คิวซังเนี่ยแถวนี้ออกหมดเลย
พ่อ
เนี่ยแถวเนี้ย
นี่พ่อ
ครับ
ถ้าที่เขาออกเนี่ยเขามี ต้นแบบนี้เลย
เนี่ยต้นมันขึ้นมาก่อนต้นมันเหมือน ต้นหอมเลยเนาะคิวซังเนาะเดี๋ยวมันจะออกมาแบบนี้ท่านผู้ชม ออกเป็นต้นเสร็จแล้วก็จะเป็นสีชมพูนี่อันนี้อีกประมาณสัก4-5 วันมันจะบาน
โอ้ย
มาใช่แถวนี้ด้วยนี่ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณไหนคิวซัง
นี่ ฮะ
เราอยู่ตรงไหนเอ่ย
ลานหอตรงนี้
ลานฮอใช่ลานฮออยู่ตรงนู้นตรงที่ลานตรงนู้นเห็นไหมเป็นสีชมพูหมดเลยครับ
พ่อ เดี๋ยวจอดเลือกเครื่องบินตรงนี้เราลืมไป
โอ้เอาจอดตรงนี้เหรอเราเดินไปเหรอ ได้ไปงั้นเราเดินตามมิคิวซังไปครับ
พ่อ
ครับผม
ไปถึงเรียบร้อย
มาถึงเรียบร้อยอิคิวซังบอกว่าอิคิวซังอยากจะเข้าไปนั่งตรงกลางเลยใช่ไหมอิคิวซัง <laughs> นี่นั่งตรงกลางดอกไม้แบบนี้แล้วก็ถ่าย ภาพแบบ smooth smooth แบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่อยู่ท่ามกลางดอกไม้แบบนี้เลยนะคิวซังเนาะ
พ่อ นี่
รูมดครับลูก มดตัวนี้ตัวใหญ่นะกัดเจ็บด้วย
โอ้ที่บ้านเราก็มี เมื่อลูกเตะบอลน่ะ
เหรอ
มันเดินไปเดินมา
โอ้โหมันเดินไปเดินมาด้วยใช่ไหม นี่
เหมือนเขาจะถอแต่ทุต่อยแถวเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดท้องฟ้าก็
นี่พ่อ
เริ่มเป็นสีฟ้าอย่างที่ท่านเห็นด้านหลังอิคิวซังดอกไม้ก็บานสวยเลยเนาะอิคิวซังเนาะช่วงนี้มาเที่ยวดอยอ่างขางก็จะได้เจอบัวดินแบบนี้
นี่
ถึงจะบานไม่เต็มพื้นที่แต่ก็ มีให้ชมอยู่นะจริงๆจะออกบานเต็มอย่างจุดเนี้ยสวยมากเลย
พ่อ ครับ เรียกชื่อว่าบูดินก็ได้
บัวดินก็ได้หรือว่าบัวสวรรค์ก็ได้ครับพี่คิวซังนี่เขาก็บานเต็มทุ่งกันแบบนี้เลยดูสิบรรยากาศก็ดีครับ
พ่อ ระวังเหยียบเลย
ระวังเหยียบต้นครับรับทราบครับผม คิวบอกว่าระวังเหยียบโดนต้นเขาใช่ไหมถ้าเหยียบโดนต้นมันจะหักมาแล้วก็มันจะไม่สวยใช่ไหมคิวซัง
ถ้า
นี่แถวนี้ก็เต็มเลยดูท่านผู้ชม กำลังบานเลยเนาะคิวซังเนาะ
พ่อ
ครับ
นี่ พ่อเคย
ว้าวโอ้ยมีถั่ว ปิโตด้วย เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือดอกถั่วคิวซัง เป็นพืชคลุมดินนี่ ว้าวสวยเนาะ นี่ท่านผู้ชม
โอ้ที่บ้านเราก็ออกเนี่ยดอกถั่ว
ใช่ตรงที่หน้าการไฟฟ้าไง
นี่เรามาชมนี่กัน
นี่ โอ้ ดอกกาแฟเต็มเลย โอ้หอมด้วย หอม
ข่าวอยู่ตรงนี้ยังหอมอ่ะพ่อ
มันหอม มันหอมแบบยังไงไม่รู้เนาะบอกไม่ถูกเนาะเกียวซังเนาะ
เนี่ยหอมมากเลยอ่ะ
ใช่มันก็หอม แต่ ถามว่าหอมในกลิ่นแบบไหนหอมในระดับที่ผึ้งมาตอมแล้วกันเอางี้ดีกว่า ลูกบ๊วยมีไหมไม่มีแล้วร่วงหมดแล้ว เพราะว่า หมดฤดูแล้วนะเกียวซังเนาะ
ผลฤดูกันลูกบวยละ
ใช่ หมดฤดูลูกบ๊วยแล้วแล้วก็ อะไรนะ โดนพายุลูกเห็บด้วยมันก็เลยไม่เหลือ ร่วงหมดเลย
นี่พ่อ
ครับ
ชัวนี่ออกเต็มเลย
โอ้มุมนี้สวย
นี่พ่อ
เขียวสลับเหลืองแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคิวซังเนาะ
นี่
<laughs> โอ้เอามุมนี้เหรอเอามุมนี้คิวซังบอกชอบมุมนี้นี่ <laughs> นี่ก็สวย อ้าว
นี่ก็สวย
ใช่สวยงาม ตามท้องเรื่องจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศตรงสวน80กันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราปิดคลิปไปตรงนั้นเลยก่อนนะคิวซังเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนี่ล่าสุดของดอยอ่างขางให้ทุกท่านได้ชมนะใครมาเที่ยวช่วงนี้ ที่พักที่ไหนพักได้บ้าง ลานกางเต็นท์ม่อนสนพักได้นะครับบ้านพักของอุทยานเปิดให้บริการอยู่นะครับ
พ่อครับ
ครับ
ถ้าใครมาลอยอ่างขางก็มาชมดอกบัวลินก็ได้
ได้ดอกบัวดินที่กำลังบานอย่างนี้เลยใช่ไหมคิวซัง
ดูมันก็บาน
ใช่ฝั่งนู้นก็บาน
พ่อ
ฝั่งนี้ก็บาน
มาจุดที่ลานฮอเลย
ใช่วันก่อนมีฮอมาลงสองคันเนาะมีตรงนี้1คันแล้วก็ตรงนู้น1คัน
ทำไมไม่มี3คันอ่ะ
3คันอีกคันหนึ่งไม่มามาแค่2คัน
เขามาทำไม
<laughs> มาทำไมไม่รู้ครับพ่อเขาไม่ได้
มาวิสุทธ์ทำงานเลย
มาทำงานนั่นแหละลูก ฮะโอเคเราไปสวน80กันดีกว่าเนาะ
ครับ
ไปกันครับ โอเคท่านผู้ชม
พ่อ มาเจอสิ่งนี้แล้ว
อ๋อมาเจอดอก ดอกอะไรเขาบอกว่า เหมือนดอกอะไรพ่อจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะไปถามคนปลูกอยู่
คุณปู่ใคร
ใช่ครับมันเป็นไม้ต่างประเทศนะเป็นไม้เลื้อยไม่ใช่ไม้บ้านเรานะท่านผู้ชม นี่
พ่อ
ครับ
นี่พ่อเราไปชมดอกป๊อปปี้นี่
ครับ โอ้ดอกป๊อปปี้ก็ยังสวยอยู่นะคิวซังเนาะนี่ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสวน80เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดอกไม้ถามว่าสวยไหมก็ในระดับหนึ่งเนาะ ถามว่าสวยมากเหมือนหน้าหนาวไหมก็ไม่เท่านะฮะช่วงนี้ก็จะประมาณนี้
ครับ พ่อ
หลายๆคำถามถามว่า ดอกไม้บนอ่างขางยังสวยอยู่ไหม อย่างที่เห็นตอนนี้ครับที่แน่ๆอิคิวซังบอกว่าพาไปดูดอกอะไร ว้าวดอกป๊อปปี้ดอกใหญ่มาก โอ้ทำไมดอกนั้นใหญ่จังอิคิวซัง มีกี่ดอก หลายดอกเลยใช่ไหม นี่ท่านผู้ชม ดอกอย่างใหญ่เลย
พ่อ
ครับ
นี่
ไหนโอ้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้คิวซัง ดอกไม้กินได้นั่นเองใครรู้จักบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอิซังรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จัก
ฮะ รู้จักไหมมันคือดอกอะไร
ไม่รู้
เขาเอาไปทำแกงจืดได้
โอ้
ใช่ดอกไม้มันเอาไปทำ
น่ากินมาก
อาหารได้ด้วยนี่
น่ากินมากเลย
รู้ไหมมันคืออะไรเดี๋ยวพ่อบอก มันคือ อะไรไม่รู้อิคิวซังบอกว่ารู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมมันคือดอกไม้จีนนั่นเองท่านผู้ชม
ของไม้จีน
ใช่เนี่ยเอาไปทำต้มจืดแกงจืดได้อิคิวซังเขาจะเอาไปทำดอกไม้แห้งก่อนนะ
พ่อ ครับ
ครับ
ลูกเคยทำแกงจืดอ่ะ
ลูกอยากทำแกงจืดเหรอ ได้เดี๋ยวเราจะหาเวลา พาอิคิวซังไป ปิกนิกกันทำอาหาร เล็กๆน้อยๆกินแล้วก็กินนั่งกินกันเนาะ
พ่อ
ครับผม
นี่เราซื้อเตามาแล้ว
ใช่เราซื้อตอมาแล้วเราเพิ่งทำแค่ครั้งเดียวอยู่เนาะแสดงว่าเราจะต้องทำ
สองครั้ง
สองครั้งอีกเป็นแท้แท้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวหาเวลาไปหาลุงพูนหน่อยลุงพูนอยู่ที่นาหวายนั่นแหละเดี๋ยวเวลา หาเวลานิดนึงเนาะไปหาลุงพูนแล้วก็ไปหา เมนูอะไรเด็ดๆกินกันที่บ้านลุงพูนสักหน่อยเนาะกินสังเนาะ
ครับ
ที่แน่ๆรับรองว่า อร่อยแน่นอนถูกใจแน่นอนนะเดี๋ยวขอนัดลุงพูนก่อนนะก่อนที่ลุงพูนจะ
ใจ
มีภารกิจไปที่อื่นต่อเนาะกินสังเนาะนี่
ครับ
ดอกไม้จีนกำลังบานสะพรั่งเลยดูต้นที่อยู่กับกอที่อยู่ด้านในเป็นสีส้มสวยงามตามท้องเรื่องเนาะกินสังเนาะ
พ่อ
นะชมบรรยากาศฝั่งนู้นกันต่อไปตามอิคคิวซังไปครับ
ไปครับ
นำไปทำไปอิคคิวซังอยากนำเสนอต้นอะไรอีกครับ
ฮะ
อยากนำเสนอต้นอะไรอีก
เสนอต้นนี้
โซนนี้ อ๋อพ่อจำชื่อได้ละมันชื่ออากาแพนทัสครับ
อาการเป็นชัด
ใช่อากาแพนทัส
อาการเป็นพัด
ใช่ดอกจะสวยมากนี่ดอกเป็นพวงๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมดูสิช่วงนี้กำลังบานสะพรั่งเลยเนาะคิวซังเนาะ หนึ่งดอกไม้ ก็ ถามว่าเต็มที่สวยแบบสุดไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
ซากุระไม่มีชมนะครับ
ซากุระไม่มีให้ชมแล้วเพราะว่าหมดฤดูแล้วจะมีให้ชมอีกทีเมื่อไหร่เอ่ย
ฮะ
เมื่อไหร่ หน้าหนาวปีหน้าปีนี้เลยเนาะที่กำลังจะมาถึงช่วงสิ้นปีนี่แต่ว่าบานจริงๆเต็มที่
พ่อ
แนะนำให้มาช่วงมกราดีกว่าครับ
พ่อครับ
ครับ
หลอกเนี่ยหลอกผู้สามสีล่วงไปหมดแล้ว
โอ้ดอกพุทธสามสีก็ร่วงหมดแล้วโอ้ไม่มีดอกแล้ว
โอ้
ฮะ
หลอกนี่โคตรล่วง
ดอก แดก <laughs> แมกโนเลียก็ร่วงหมดเลยใช่ไหม
โอ้ยน่าเสียดาย
นี่ดูหลังป้ายนี่คือสั่งสแตติสกำลังบานเลยเห็นไหม
โอ้
นี่ ว้าวสวยแล้วเนี่ย
สวยๆ
ใช่เพียงแค่สีมันไม่สดเท่านั้นแต่ว่าความสดของดอกไม้นี่สดมากท่านผู้ชม
พ่อ ครับ
ครับ
เขาบอกว่าห้ามขึ้นไปข้างบนเลยหยิบแปรงเขา
ใช่จริงๆตรงจุดนี้เขาห้ามขึ้นไปยืนหรือว่าปีนป่ายแล้วก็ขึ้นไปอยู่ด้านบน
เดี๋ยวหยิบแปรงเขา
ใช่หนึ่งสิ่งที่จะ เกิดปัญหาก็คือเหยียบโดนดอกไม้ดอกไม้เสียหายสอง มันไม่เป็นการเหมาะในการขึ้นไปและเก็บภาพอยู่ด้านบนเท่านั้นเอง
ว่า
ต้องอยู่อย่างนี้อย่างท่าอิคิวซังเนี่ยได้น้องอิคิวซังเนาะ ต้องเอามุมอิคิวซังนี่เลยนี่แบบนี้เลยก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมโอเควันนี้เราเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการเก็บบรรยากาศดอกไม้ ดอกบัวดินที่ กำลังบานช่วงฝน กำลังตกใหม่ๆใช่ไหมคิวซังวันนี้ฝนไม่ตกแต่เมื่อวานฝนตกแต่ว่าตกไปเยอะเนาะ
พ่อ
ครับ
อันนั้นเรากอยเลยอ่ะยังอะไรอ่ะ
อันนั้นเราเสีย ก๋อยภาษาอังกฤษแปลว่าเสียนะท่านผู้ชม
อันนั้น เสียง
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยใหญ่ <laughs> ก๋อยภาษาไทยใหญ่แปลว่าเสียใช่
เสีย
ต้นอะไรเราเสีย
ฮะ
ต้นอะไรเราเสีย ต้นซากุระของเราเสียหายหมดใช่ไหมเห็บตกคืนเดียวโอ้โหไปหมดเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลัง
พ่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะซ่อมแซมให้กลับมาได้ประมาณ
สีสวยมากเลยอ่ะ
70% ละ
พ่อครับ
ครับ
นี่ผมพี่นะสวย
โอ้โหดอกป๊อปปี้อยู่กลางแปลงเลยสวยงามจริงๆฮะ บรรยากาศก็ดี
พ่อ
อากาศ
ถ้าเขาไม่ปลูกเองอันนี้เป็นยาพิษเหรอ
อ๋อมันมีสองอย่างโลกมันมี บอกป๊อปปี้ อันเนี้ยปลูกเพื่อประดับส่วนป๊อปปี้อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกฝิ่นอันนั้นอ่ะปลูกเพื่อกรีดยางเพื่อเอาไปทำยาเสพติด ยาเสพติดดีไหมยาเสพติด
ไม่ดี
ใช่ยาเสพติดไม่ดีดังนั้น
เดี๋ยวจับแน่
โดนตำรวจจับด้วยใช่ไหม เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ในการดำรงชีวิตของเรานั่นเองนะ
ครับ
ครับ
เราเอาซากุระไปละ
ใช่เราเอาซากุระไปเพาะเพิ่มอีกแล้วเนาะหวังว่ามันคงจะโตพร้อมให้กับ FC ของเรา
พ่อ
ที่ติดตามเรานะใครที่ติดตามเราเดี๋ยวใครที่แบบ
ลูก
ติดตามกันตลอดแล้วก็ ชมคลิป EQ ตลอดเดี๋ยวเราจะจัดส่งต้นอะไรให้เขาไป
ซากุระ
ซากุระใช่ไหม
พ่อ
ครับ
ลูกอะไรให้ซากุระไปเยอะ
อยากจะให้ซากุระบานเยอะๆใช่ไหมเราก็ต้องปลูกเยอะๆที่เราเพาะไว้ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะปลูกรอบที่ทำงานเราให้หมดเลยแล้วถ้ามันเหลือเราก็จะเอาไปปลูกข้างทางด้วย เนาะปลูกข้างทางแล้วก็เราก็ต้องไปดูแลเขาตลอดด้วยนะ เนาะยูซังเนาะเพื่อระหว่างทางมันจะได้สวยๆเหมือนเมื่อก่อนที่บานสะพรั่งเต็มไปด้วยดอกนางพญาเสือโคร่งครับ
พ่อ ที่ใต้พื้นอ่ะแบบเนี้ยเขามีซากุระนี่แหละ
ใช่อ่ะโอเควันนี้เราก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะกะจะปิดคลิปแต่เมื่อกี้อีคิวยาวกันอีกนิดนึง <laughs> หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยเนาะอย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะสั่งด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศ ดอยอ่างขางให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ปิดท้าย
สวยๆเนาะคิวซังเนาะ
ครับ